สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้คุณเต่าก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆบางท่านนะคะถามเข้ามาว่าผู้หญิงมุสลิมเนี่ยเขาไม่ทำงานนอกบ้านหรอ วันนี้คุณเต่าจะมาตอบในฐานะคุณเต่าเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่นักวิชาการนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณเต่าก็จะนำเสนอในส่วนที่เป็นหลักการของศาสนา ซึ่งคุณเต่าสืบค้นมาจากเว็บไซต์ อิสลาม คิว เอ นะคะ ซึ่งเป็น ทัศนะของนักวิชาการอิสลามส่วนใหญ่นะคะ บวกกับสิ่งที่คุณเต่าจะพูดหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของความเป็นจริงและประสบการณ์ที่ได้พบเจอและได้ประสบนะคะคำถามผู้หญิงสามารถทำงานนอกบ้านได้ไหมตามหลักการศาสนานั้นสามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าก็มีเงื่อนไขตรงที่ว่างานที่ทำไม่ควรมีการปะปนระหว่างชายหญิง งานที่ทำควรเหมาะสมกับผู้หญิงและปลอดภัยกับผู้หญิงค่ะ นี่คุณเต่าสรุปมาให้นะคะ ซึ่งก็น่าจะเข้าใจได้โดยง่ายค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ตามหลักการศาสนาอิสลามแล้วนั้น แท้จริงแล้วเนี่ยผู้ชายอ่ะต้องทำหน้าที่ดูแลผู้หญิง ไม่ใช่แค่แม่ลูก ตัวเองนะคะ นี่ยังรวมไปถึงหลาน หรือว่าลูกพี่ลูกน้องที่เป็นฝ่ายหญิง ในกรณีที่เขาต้องการความช่วยเหลือประสบปัญหา ผู้ชายเนี่ยจะต้องให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพี่ชาย ลุงน้าอาฝ่ายชาย ถ้าเห็นว่าญาติพี่น้องฝ่ายหญิงตัวเองมีปัญหาต้องให้ความช่วยเหลือ เดี๋ยวคุณเต่าจะเริ่มพูดในส่วน ความคิดเห็นของคุณเต่านะคะ ใดๆก็ตามในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากที่ผู้ชายคนหนึ่งจะต้องมารับผิดชอบทุกอย่างนะคะ ด้วยเหตุนี้เองผู้หญิงจึงต้องเริ่มออกมาทำงาน บางคนก็อาจจะทำงานนอกบ้าน บางคนก็อาจจะทำงานในบ้าน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการทำงานในบ้านก็มีทางเลือกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นช่างตัดผม เป็น ช่างตัดผ้า ค้าขายออนไลน์ หรืออะไรต่างๆนานานะคะ ก็ยังสามารถทำได้ ปัจจุบันก็มีผู้หญิงมุสลิมออกมาทำงานนอกบ้านมากขึ้นค่ะ อันนี้ขอยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น ญาติของสามีนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยพอเธอเรียนจบมาเนี่ย เธอก็ไปทำหน้าที่เป็นคุณครูนะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นพยาบาลนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็ยังมีบางสังคมที่ไม่ให้ผู้หญิงออกไปทำงาน หรือแม้แต่จะทำงานภายในบ้านนะคะ อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าในสังคมมุสลิม สังคมอิสลาม ประเทศอิสลาม หลายๆประเทศนะคะ ได้มีการอนุญาตและก็ให้ผู้หญิงเนี่ยออกไปทำงานปกติแล้ว และบางประเทศก็ยังสนับสนุนผลักดันให้ผู้หญิงประเทศของเขาออกไปทำงานด้วยซ้ำ เช่นประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีการผลักดันให้ผู้หญิงออกไปทำงานมากขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงชาวเอมิเรตส์เนี่ยที่คุณเต่าได้เห็นเขาก็จะทำงานในภาครัฐหน่วยงานราชการอะไรแบบนั้นค่ะ อีกทั้งยังมีการสนับสนุนให้ผู้หญิงเอมิเรตนะคะ ค้าขายภายในบ้านด้วยนะคะ อันนี้ไม่รวมถึงคนต่างชาติอย่างคุณเต่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันหลายๆประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมค่ะ ได้ผลักดันให้ผู้หญิงนะคะ ออกมาทำงานนอกบ้านค่ะ ส่วนในสังคมมุสลิมบ้านเรานะคะ ก็จะมีหลายแบบ ผู้หญิงบางคนก็ทำงานในบ้าน บางคนก็ทำงานนอกบ้าน บางคนก็ไม่ทำงานเลย ซึ่งตรงนี้คุณเต่าคิดว่ามันเป็นเรื่องการตัดสินใจของแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละครอบครัวด้วยนะคะ ใดๆมันก็คงไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยค่ะ หลายๆสังคมเลยที่คุณเต่าเห็นมาเองนะคะ ซึ่งตามหลักการอิสลามอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้น ผู้ชายมีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบผู้หญิง แต่เราก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงว่าณปัจจุบันไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่จะมารับผิดชอบผู้หญิงที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาด้วยเหตุนี้เองผู้หญิงต้องออกมาทำงานค่ะ รวมไปถึงคนที่เป็นแม่ม่าย อาจจะถูกสามีทอดทิ้ง หรือว่าสามีเสียชีวิต ใครจะดูแลลูกๆของเธอและตัวเธอคะ ถ้าเธอไม่ออกมาทำงาน ด้วยเหตุนี้เองเธอจึงต้องออกมาทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามที่สุจริตนะคะ และที่ไม่เสี่ยงต่ออันตราย เธอก็ต้องออกมาทำงาน คุณเต่าก็มีโอกาสได้รู้จักกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอเป็นผู้หญิงแกร่งมากเลยค่ะ เธอมีลูกหลายคน เจ็ดชีวิตนะคะ แล้วเธอก็ไม่มีสามีดูแล ไม่มีผู้ชายดูแล เธอก็ต้องออกมาทำงานเลี้ยงดูลูกของเธอค่ะ เธอก็เป็นผู้หญิงที่สวมนิกอบนะคะ คือปิดหน้า แต่นั่นก็ไม่ได้ปิดกั้นเธอ หรือหยุดยั้งเธอจากการออกมาทำงานหาเงินให้กับลูกๆค่ะ ตามหลักการศาสนานะคะ ก็จะมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ชายเนี่ยมาแต่งงานกับหญิงม่ายเพื่อดูแลหญิงม่าย แต่ในความเป็นจริงนั้น ผู้ชายส่วนใหญ่คงไม่ได้เลือกผู้หญิงม่ายมาเป็นภรรยาใช่ไหมคะ อีกทั้งผู้หญิงที่เป็นม่ายเองหลายๆคนก็เลือกที่จะดูแลลูกเองมากกว่า โดยเพราะความเป็นห่วงความกลัวอะไรหลายๆอย่างนะคะ เมื่อเธอไม่มีใครที่จะดูแลเธอ เธอก็ต้องดูแลตัวเองและดูแลลูกๆของเธอค่ะ ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีเงื่อนไขมากมายนะคะ ที่ทำให้ผู้หญิงณปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือศาสนาใดก็ตาม ต้องออกมาทำงาน เพื่อช่วยเหลือคนในครอบครัว แม้กระทั่งผู้หญิงที่มีสามีเองก็ตามนะคะ บางคนก็ต้องออกมาทำงาน เพราะบางครั้งรายได้ของฝ่ายชายเนี่ยไม่เพียงพอ อย่างสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะคะ กับการที่ผู้ชายคนนึงจะต้องดูแลทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้เองผู้หญิงบางคนก็ต้องหารายได้เสริมเพื่อที่จะมาช่วยเหลือครอบครัวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณเต่าก็ไม่ขอตัดสินใครนะคะ คุณเต่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ย มีเงื่อนไขมีเหตุผลที่ตัวเองจะออกมาทำงานนอกบ้าน หรือจะอยู่ในบ้านไม่ทำงาน อันนี้คุณเต่าคิดว่าเป็นการตัดสินใจของแต่ละครอบครัว ถ้าครอบครัวนั้นเขาตกลงกันแบบนั้น เขาพอใจที่จะทำแบบนั้น เราก็ควรให้เกียรติกับการตัดสินใจของเขา เพราะแต่ละครอบครัวย่อมรู้สถานการณ์ของตัวเองดีที่สุดว่าควรจะออกไปทำงานหรือไม่ หรือควรจะอยู่ในบ้าน เลี้ยงลูก ดูแลบ้าน ทั้งนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละครอบครัวเลยค่ะ อ่ะ คราวนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของตัวเองบ้าง เพราะมีเพื่อนๆบางท่านนะคะ ก็ถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมคุณเต่าไม่ออกไปทำงานล่ะ จะได้มีรายได้ สามีมีรายได้ทางเดียวมันไม่เพียงพอหรอก ต้องบอกว่าคุณเต่าอยู่ต่างประเทศนะคะ มีแต่คุณเต่าแล้วก็สามีค่ะ เราไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือนะคะ แล้วคุณเต่ามีลูกสามคน ดังนั้นถ้าคุณเต่ากับสามีออกไปทำงาน ใครดูแลลูกเล็กๆคะ ไม่มีนะคะ คุณเต่าก็เลยต้องเป็นแม่บ้านดูแลลูกๆเองค่ะ อีกทั้งต้องยอมรับว่าถ้าสมมติว่าคุณเต่าออกไปทำงานด้วยประสบการณ์ที่เคยเป็นเลขาและเป็นแอดมิน เงินเดือนที่จะได้เนี่ยมันก็คงไม่ได้เป็นระดับที่สูงมาก อีกทั้งถ้าเราจะส่งลูกเข้าเนสเซอรี่แทน หรือสถาบันดูแลเด็กเล็กแทนเนี่ย ทั้งสามคนรวมๆแล้วเนี่ยก็เกินเงินเดือนที่คุณเต่าจะได้รับด้วยซ้ำนะคะ เราจึงตัดสินใจที่จะอยู่ดูแลลูกเองค่ะ และนอกเหนือไปจากนั้นนะคะ การที่จะส่งลูกเข้าเนสเซอรี่เนี่ย เวลาในการดูแลของเขาเนี่ย บางที่ก็สิ้นสุดลงแค่บ่ายสาม แล้วคนเป็นแม่ที่ยังทำงานไม่เสร็จ ใครจะดูแลลูกหลังจากนั้น เราไม่สามารถเอาลูกเราไปฝากใครได้ เพราะว่าเราไม่มีญาติพี่น้องใดๆเลย ครอบครัวคุณเต่าจึงเลือกที่จะดูแลลูกเอง ส่วนสามีก็ทำงานไป แล้วเราก็ใช้วิธีการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายให้พอเพียงในแต่ละเดือนสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อลูกๆโตขึ้น คุณเต่าก็เริ่มเห็นความสำคัญในการที่จะต้องหารายได้เสริมเหมือนกัน ที่ผ่านมาถ้าใครเคยติดตามคุณเต่ามาก่อน คุณเต่าก็เคยบอกอยู่เสมอว่าคุณเต่าเนี่ยอยากจะ ค้าขายอาหาร ขายอาหารออนไลน์เพื่อช่วยเหลือครอบครัว แต่ว่ากฎหมายที่นี่การค้าขายออนไลน์โดยเฉพาะอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ใช่ค่ะมีหลายคนที่ทำแต่คุณเต่าไม่กล้าเสี่ยง ถ้ามันมีการถูกจับขึ้นมาเนี่ย ก็กลัวว่าจะโดนแบนหรืออาจจะไปอยู่ในสถานที่ที่คนเป็นแม่ไม่ควรอยู่ แล้วใครจะดูแลลูก คุณเต่าไม่ขอรับความเสี่ยงนั้น จนกระทั่งคุณเต่าและสามีได้ตัดสินใจทำเพจนี้ขึ้นมา ด้วยความหวังว่าที่จะหารายได้เพิ่มเพื่อช่วยเหลือครอบครัวค่ะ อย่างไรก็ตามคุณเต่าก็เชื่อว่า การที่ผู้หญิงจะทำงานหรือไม่ทำงาน ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจการคิดพิจารณาแล้วภายในครอบครัวของแต่ละครอบครัวนะคะ สรุปเลยแล้วกันนะคะ ผู้หญิงมุสลิมสามารถทำงานนอกบ้านได้ค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามีเงื่อนไขตามหลักการศาสนาอยู่ว่าไม่ควรมีการปะปนชายหญิง แต่ในความเป็นจริง มันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นผู้หญิงมุสลิมก็ใช้วิธีการวางตัวให้ดีในการทำงานปะปนกับผู้ชายค่ะ นอกเหนือจากการทำงานนอกบ้านแล้วผู้หญิงมุสลิมก็ยังมีทางเลือกที่จะทำงานในบ้านได้อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่ามีงานอะไรบ้างที่พอจะทำได้ค่ะ ผู้หญิงมุสลิมก็ไม่แตกต่างจากผู้หญิงต่างศาสนิกนะคะ ซึ่งเธอเลือกได้ว่าเธอจะทำงานหรือเปล่าหรือไม่ทำงาน หรือบางครั้งสถานการณ์บีบบังคับ เธอก็ต้องออกไปทำงานใช่ไหมคะ ก็เหมือนผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นชาวตะวันตกเอง ถ้าใครเคยดูมีผู้หญิงแม่บ้านฝรั่งหลายๆคนเลยนะคะ ที่เธออยู่บ้านเป็นแม่บ้านดูแลลูกๆ แล้วสามีก็ทำงานค่ะ ซึ่งเราไม่แตกต่างกันเลย การที่เพื่อนๆเห็นว่าผู้หญิงมุสลิมคนหนึ่งไม่ได้ทำงานนอกบ้าน มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ เพราะว่ายังมีผู้หญิงหลายๆคนทั่วโลกเลย ที่บางครั้งเขาก็ทำงานในบ้านค่ะ เป็นแม่บ้านดูแลลูกนะคะ การอยู่ในบ้านของแม่บ้านไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ทำงานนะคะ เรามีงานต้องให้ทำมากมายเลยค่ะ บางครั้งอาจจะมากกว่าการทำงานนอกบ้านด้วยซ้ำ สำหรับคุณเต่าเอง ตอนที่คุณเต่าทำงานนอกบ้านเนี่ยสบายกว่าการเป็นแม่ เป็นแม่บ้าน เป็นภรรยาอีกค่ะ เพราะว่างานของเราเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเลย โดยเฉพาะลูกวัยเล็กๆเนี่ยเหมือนงานมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนต้องพร้อมบริการทุกคนเลยค่ะ งานในบ้านมันเหนื่อยนะคะ แล้วก็ยากค่ะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลย ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สร้างรายได้ แต่อย่างน้อยเราก็ช่วยแบ่งเบาภาระคนเป็นสามี ด้วยการเลี้ยงดูลูกเอง ด้วยการสร้างความสบายใจให้กับสามีที่กลับมาจากการทำงานที่เหนื่อยหนัก และอะไรหลายๆอย่างนะคะ การอยู่ในบ้านก็มีคุณค่าเหมือนกันนะคะ ทุกๆคนอ่ะสรุปจริงๆแล้วกันนะคะ อันนี้ขอแบบสรุปแบบสวยๆเลยนะคะ ก็คือคุณเต่าเนี่ยเชื่อว่างานทุกงานตราบใดที่มันไม่ผิดศีลธรรม ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ แล้วก็ไม่ไปทำร้ายใคร ตรงเนี้ยคุณเต่าก็ถือว่างานนั้นเป็นงานที่มีเกียรติค่ะ ไม่ว่างานนั้นจะมีรายได้หรือไม่ จะมีรายได้เยอะแค่ไหน จะมีรายได้น้อยแค่ไหน ตราบใดที่คนคนหนึ่งทำงานเพื่อที่จะ รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง รับผิดชอบต่อคนรอบข้างคนในครอบครัว คุณเต่าถือว่าคนคนนั้นมีคุณค่าค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้คุณเต่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ และหากว่าสิ่งที่คุณเต่าพูดไป ทำให้ใครไม่สบายใจ ขุ่นเคืองไม่พอใจ ตรงนี้คุณเต่าต้องขออภัยด้วย ต้องยอมรับว่าคุณเต่าเลือกที่จะพูดความจริง สถานการณ์จริง สิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะใช้เพียงแค่ทฤษฎีค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ